ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ฟันธง ติดคุกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ลีน่าจังคาดโทษลุงพล หลังโดนจับคดีน้องชมพู่ต้องติดคุกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ต้องบอกว่ากลายเป็น Talk of the Town ที่สุดแห่งปี เมื่อคดีของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาแห่งบ้านกกอก ได้สิ้นสุดการรอคอย ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติออกหมายจับลุงพล ฐานความผิด สาม ข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจากการ รายงานระบุว่าตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากเส้นผม ซึ่งสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าลุงพลเป็นคนพาหลานขึ้นภูเขาไปเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปี กว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติหมายจับได้ในครั้งนี้ และหากย้อนกลับไป ก่อนหน้านี้ลุงพลถือเป็นฆาตกรที่น่าสงสัย ซึ่งแม่ของน้องชมพู่นั้นเคยให้การไว้ว่าสงสัยลุงพลมากที่สุด จากนั้นมีคนบางส่วนที่เห็นใจและสงสารลุงพลว่าจะเป็นแพะหรือไม่ และต้องบอกไว้ว่าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตลุงพลนั่นก็คือการขึ้นร้องเพลงกับศิลปินอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างเช่น จินตลาพูนลาภ อย่างเพลงเต่างอย ซึ่งล่าสุดมียอดวิวสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านวิว งานนี้จึงทำให้ได้รับความสนใจและเป็นที่รู้จักจนทำให้กลายเป็นคนดังระดับประเทศ และล่าสุดนะครับ ลีน่าจังคาดโทษของลุงพล หลังโดนจับคดีน้องชมพู่ต้องติดคุกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี โดยงานนี้สาวลีน่าจังได้กล่าวไว้ว่า คดีนี้รวมแล้ว ยี่สิบ ปี รับสารภาพเหลือ สิบ ปี แต่ถ้าไม่เคยติดคุกมาก่อน ศาลอาจจะ ลงไม่ถึง อาจจะลงไม่กี่ปี เพราะเขาไม่ได้ฆ่า ข้อหาก็คือพรากผู้เยาว์ พาเด็กนั้นขึ้นไปแล้วก็ทิ้งไว้ ภาษากฎหมายนะ อันนี้แปลภาษาบ้านๆสั้นๆ ไอ้พาเด็กและเอาไปทิ้งไว้อะ สาม ปี พรากผู้เยาว์ สิบห้า ปี ก็เป็น สิบแปด ปี ขัดขวางกระบวนการเปลี่ยนแปลงทำลายหลักฐาน สอง ปี รวมแล้ว ยี่สิบ ปี รับสารภาพเหลือ สิบ ปี แต่ถ้าไม่เคยจำคุกมาก่อน ศาลอาจจะลงไม่กี่ปีก็ได้ แล้วแต่ดุลยพินิจของท่าน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ป้าแตนงานเข้า อัจฉริยะจ่อแจ้งจับ พาลุงพลหลบหนี อัจฉริยะเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับป้าแตน ฐานพาลุงพลหลบหนี เชื่อลุงพลร้องเพลงในห้องขัง เพื่อเรียกเรตติ้ง จาก เอฟ ซี สร้างภาพทั้งๆที่เครียด ย้ำตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้แน่นอน เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร เพื่อติดตามคดีการฆาตกรรมน้องชมพู่ และติดตามความคืบหน้า ของ คดีบุกรุกป่าของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล โดยนายอัจฉริยะกล่าวว่า สำหรับกรณีมีผู้นำนายชัยพล ไปที่กรุงเทพนั้น ตนคิดไว้แล้วว่าจะต้องดำเนินคดีซึ่งในสัปดาห์หน้าจะไปแจ้งความที่สน.ปทุมวัน เพื่อดำเนินคดีกับนางสมพร หลาโพ หรือป้าแตนภรรยานายชัยพล ในข้อหา นำพาสามีหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่เนื่องจากมีหลักฐานและเห็นได้ชัดๆ ตามคลิปวิดีโอว่านางสมพร พานายชัยพลหลบหนีไปที่กรุงเทพ ถือว่ามีเจตนา ให้การช่วยเหลือ ส่วนกรณีที่ทนายบอกว่าไม่รู้ว่ามีการออกหมายจับนั้นเป็นไปไม่ได้ นายอัจฉริยะยังกล่าวอีกว่า ส่วนกรณีที่นายชัยพลผู้ต้องหาร้องเพลงในห้องขังนั้น เชื่อว่าผู้ต้องหาต้องการให้เห็นว่าเขาไม่เครียดสบายชิวๆ เพื่อเรียกเรตติ้งให้แฟนคลับหรือ เอฟ ซี โอนเงินมาเพิ่ม เพราะว่าวันนี้ต้องใช้เงินประกันตัวและต้องมีค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี จึงต้องการที่จะร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังผ่านยูทูบเบอร์และผ่านทางสื่อ ซึ่งที่จริงแล้วมีความเครียด แต่ ทำเป็นสร้างภาพแบบนั้น นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่า สำหรับคดีดังกล่าว เกิดขึ้นในต่างจังหวัด เป็นสถานที่ที่ไม่มีกล้อง อยู่ในเขา อยู่ในป่า การรวบรวมพยานหลักฐาน จะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นวงกลม ถ้าขาดช่วงใดช่วงหนึ่งไป ศาลยกประโยชน์ แห่งความสงสัยจะเกิดขึ้น เกิดความเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าจะเป็นการจับแพะ เพราะฉะนั้นจะต้องเห็นใจและเข้าใจว่าสิ่งที่พนักงานสืบสวนสอบสวนชุดนี้อาจจะใช้เวลานาน อาจจะไม่ถูกใจหลายคน แต่ตนเชื่อมั่นว่าการทำคดีของชุดสืบสวนสอบสวนนำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุได้ และจะเกิดผล ในกระบวนการยุติธรรมในชั้นพิจารณาคดีอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ รองแต้ม หรือ ฉายาว่ามือปราบหูดำ โดยคำถามดังนี้ เส้นผมหรือเส้นขนสามเส้นก่อนหน้านี้ไม่ได้มีพูดถึงเลย ผ่านไปปีหนึ่งโผล่ขึ้นมา คนจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแพะหรือเปล่า ซึ่งรองแต้มตอบว่าไม่ใช่ ถ้าไปดูภาพข่าวตอนเกิดใหม่ๆ ตำรวจน่ะ ไปตรวจค้นจุดต่างๆแล้ว ตำรวจเก็บหลักฐานไว้แล้ว และเขามีการบันทึกไว้แล้วเช่นกัน เช่น เจอเส้นผมกี่เส้น เส้นผมยาวเท่าไหร่ เส้นผมสีอะไร แต่สิ่งที่เขาทำเขาไม่เคยไปเปิดข่าว เพราะต้องเอาเส้นขนไปพิสูจน์ ในบันทึกเขามีรายงานการบันทึก การสืบสวนสอบสวนมันมี มันลบไม่ได้ สิ่งนี้ยืนยันให้ศาลหรือประชาชนรู้ว่าเส้นผมไม่ได้เพิ่งมา มาตั้งแต่ตอนเขาไปตรวจในที่เกิดเหตุแล้ว เพียงแต่เขาไม่เคยเปิดข่าว ตำรวจเขาทำงานไม่เคยแถลงข่าว พอเขาจับได้แล้วมาเปิดข่าว คนก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมเพิ่งมี เหมือนทนายตั้มพูด คุณไม่รู้หรอก เขาเก็บไว้ตั้งแต่วันแรก และไม่ได้บันทึกเฉพาะเส้นผม เขามีหลักฐานอื่นที่เก็บและบันทึกไว้อีกเยอะ คำถามถัดมารองแต้มในฐานะอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแพะไหม รองแต้มตอบว่า ไม่มีหรอก ทุกคนน่ะชอบบอกว่าตำรวจจับแพะ อาจเป็นภาพลักษณ์ตำรวจ รู้หรือไม่ว่าการจับแพะหรือสร้างหลักฐานเท็จ คนทำติดคุกนะ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ แล้วคุณจะทำให้องค์กรเสียหายเหรอ เป็นไปไม่ได้ ทำให้องค์กรไม่น่าเชื่อถือ แต่ต้องยอมรับ บางทีหลักฐานต่างๆ ที่ทำมาน่ะ ศาลอาจไม่ฟังหรือไม่เชื่อถือ พอศาลตัดสินแบบนี้ เลยบอกว่าเป็นแพะ แต่ไม่ใช่ กระบวนการฟังหลักฐานหลายอย่าง แต่คนเอามาพูดอย่างเดียวที่ศาลไม่ฟัง เลยมองว่าแพะหรือเปล่า ผมจับคดีมาหลายพันคดี ไม่เคยถูกฟ้องร้องเลยว่าจับแพะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ น้ำตาการแสดง แฉลุงพล acting วันเจอศพ สุดงง กล้องมาไฟพร้อม ปล่อยโฮทันที พยานยั่ว หวิดคุกโดนใส่ร้าย กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย สาม ขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนายนกแก้วนามสมมุติ ชาวบ้านกกอก และเป็นบุคคลที่ขึ้นไปเจอศพน้องชมพู่ พร้อมกับลุงพล ให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตนได้ขึ้นไปเจอศพน้องชมพู่ พร้อมกับลุงพล สังเกตว่าก่อนจะเจอศพน้องชมพู่นั้น ลุงพลและบุคคลที่เจอศพสามคนแรก ได้เดินเลยศพน้องชมพู่ไปประมาณ สี่ เมตร หลังจากนายสมบัติเจอศพน้องชมพู่เป็นคนแรก ลุงพลก็ได้เดินมาเจอศพเป็นคนที่สาม ตอนที่ลุงพลเจอศพสังเกตว่าเขายืนนิ่งๆ ไม่ได้ร้องไห้ แต่เมื่อนักข่าวเริ่มเดินมาถึงจุดพบศพ ตนก็รู้สึกแปลกใจว่าตอนแรกทำไมลุงพลถึงไม่ร้องไห้ ทำไมต้องมาร้องไห้ตอนที่นักข่าวมาถึง อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาตนไม่เคยเห็นลุงพลร้องไห้มาก่อน ขณะนั้นยอมรับว่าเพิ่งจะเคยเห็นลุงพลร้องไห้ครั้งแรก อีกประเด็นหนึ่งในวันที่เจอศพน้องชมพู่นั้น ที่ตนสงสัยลุงพลคือทำไมลุงพลถึงรู้ว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนร้าย หรือไปพูดปรักปรำว่ามีคนหนีออกจากหมู่บ้านอะไรแบบนั้น ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายสมคิดหลาโพ หนึ่งในชาวบ้านที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ ให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับลุงพล กระทั่งในวันที่สองมิถุนายนหกสี่ ลุงพลถูกจับกุมตัว ตนก็รู้สึกสบายใจที่เจ้าที่ตำรวจได้ตัวผู้ต้องหาแล้ว เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาตนก็ได้ตกเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัย ซึ่งตอนนั้นตนรู้สึกไม่สบายใจและเครียด เหมือนกับตนถูกใส่ร้าย สาเหตุที่ตนตกเป็นผู้ต้องสงสัยในขณะนั้น เพราะว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนไม่ได้ออกไปตามหาน้องชมพู่ ช่วยชาวบ้าน เพราะตนนั้นนอนอยู่เถียงนา ทำให้ตนนั้นจึงตกเป็นบุคคลต้องสงสัย